สวัสดีครับ EP นี้มาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เรื่องนี้ใครรู้ก่อนก็สำเร็จก่อน ใครทำได้มากกว่าก็สำเร็จมากกว่า นั่นคือเรื่อง 10 ข้อแตกต่าง ระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า อะไรทำให้เพื่อนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของคุณ ประสบความสำเร็จ แล้วเพื่อนที่ประสบความสำเร็จน้อยที่สุดล่ะ อะไรที่ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จ ปัญหาของพวกเขาคืออะไร อะไรคือความแตกต่าง ระหว่างผู้ที่ประสบความสำเร็จ และผู้ที่ดิ้นรนและไม่สำเร็จสักที มีความแตกต่างหลายประการ และเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนหากว่าเราใช้เวลาในการพิจารณาดีๆนะครับ หากคุณเข้าใจความแตกต่าง คุณสามารถที่จะตรวจสอบนิสัย ความคิด กิจวัตร และวิธีการของคุณเอง และคุณจะได้รับความรู้เชิงลึกว่าทำไมคุณถึงไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ ดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จทำสิ่งต่างๆ แตกต่างจากคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างไร ข้อ 1 ชีวิตของคนประสบความสำเร็จ ถูกกำหนดโดยเป้าหมายของพวกเขา ส่วนชีวิตของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนั้น ถูกกำหนดโดยความกลัวของพวกเขาแทนนะครับ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตในแบบที่หลีกเลี่ยงความกลัว พวกเขากลัวไปทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทดลองทำ คนที่ประสบความสำเร็จ ตัดสินใจบนพื้นฐานของการที่ตัวเองจะมีโอกาสไปถึงเป้าหมาย ไม่ใช่หลีกเลี่ยงความหวาดกลัวนะครับ ข้อ 2 คนประสบความสำเร็จ พวกเขาใช้เวลาของตัวเองเพื่อวัตถุประสงค์ระยะยาว คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ถูกกระตุ้นด้วยความกังวลในแต่ละวัน คนทั่วไปมักจะกังวลกับงาน หรือสิ่งที่ต้องทำล่วงหน้าไปเพียงแค่สัปดาห์เดียวเป็นอย่างมากเท่านั้น ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จ ลงมือทำอะไรในแต่ละวัน ซึ่งมักจะให้ประโยชน์เป็นเดือน เป็นปี หรือหลายสิบปีในอนาคต ข้อ 3 คนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาแสวงหาความสำเร็จ ส่วนคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ แสวงหาการปลอบโยนหรือปลอบใจ หาเหตุผลที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ผิดที่จะไม่ลงมือทำ และตัดสินใจปล่อยใจให้สบายไปตามนั้น คนที่ประสบความสำเร็จ มุ่งมั่นก้าวไปหาความสำเร็จ ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะสบายหรือไม่ก็ตาม ข้อ 4 คนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขามีความรับผิดชอบ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ มีข้อแก้ตัวมากมายสำหรับความธรรมดาของพวกเขา คนที่ประสบความสำเร็จ รับผิดชอบทุกอย่างที่ผิดพลาดในชีวิต เมื่อคุณรับผิดชอบ เท่ากับคุณมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของคุณได้ การที่คุณกล่าวโทษคนอื่นหรือสิ่งอื่นตลอดเวลา เมื่อคุณทำอะไรไม่สำเร็จ ก็ถือว่าเป็นการยอมรับอย่างชัดเจนในรูปแบบหนึ่งว่า ตัวคุณเองนั้นไร้พลังอำนาจ ข้อ 5 คนประสบความสำเร็จ พวกเขาปรับปรุงผลลัพธ์อย่างต่อเนื่อง คนที่ประสบความสำเร็จต้องการดีกว่าเมื่อวาน คนทั่วไปรักษาผลลัพธ์ระดับปานกลาง และพอใจกับประสิทธิภาพระดับนี้ ข้อ 6 คนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาอ่านหนังสือ หรือหาความรู้จากช่องทางที่พวกเขาชื่นชอบ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ มักมุ่งความสนใจไปที่ทีวีและความบันเทิงฉาบฉวยรูปแบบอื่น ที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่ม การอ่านหนังสือที่ดี หรือการเพิ่มพูนทักษะความรู้ เป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือว่าเสียเวลาไปเปล่าๆ คุณสามารถเลือกได้ ข้อ 7 คนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาไม่มีปัญหากับความล้มเหลว คนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ชอบความล้มเหลว แต่พวกเขาสามารถจัดการกับมันได้ดี และไม่ยอมเป็นทุกข์ หรือยอมให้มันทำให้พวกเขาล้มเลิก ในขณะที่คนทั่วไปหลีกเลี่ยงความล้มเหลวในทุกวิถีทาง และถ้าคนไม่ประสบความสำเร็จเจอกับความล้มเหลว พวกเขาก็จะเป็นทุกข์กับมันอย่างมาก และใช้ความล้มเหลวเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ทำต่อในทันที สิ่งนี้คล้ายกับประเด็นก่อนหน้าเกี่ยวกับความกลัว การไม่สามารถจัดการกับความกลัวที่จะล้มเหลว เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จ ยังคงเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จ ข้อ 8 คนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาจะมีแผนสำหรับวันนี้และทุกๆวัน แม้ในวันที่พวกเขาพักงาน พวกเขาก็พักผ่อนอย่างมีแผน เป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากชีวิตในแต่ละวัน เว้นแต่คุณจะมีแผนที่ดีสำหรับมัน คนทั่วไปตื่นขึ้นและก็ปล่อยให้เหตุการณ์ในวันนั้นตัดสินเองว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นและพวกเขาจะทำอะไรในวันนี้ หากคุณไม่วางแผนในแต่ละวัน ก็เหมือนคุณกำลังหลีกเลี่ยงความสำเร็จ ข้อ 9 คนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เหมาะสมและมีพลังบวก คนที่ประสบความสำเร็จ ใช้เวลาร่วมกับผู้อื่น เพื่อช่วยให้พวกเขาดีขึ้น พัฒนาขึ้น คนที่ว่านี้อาจจะเป็นบรรดาที่ปรึกษา เป็นคนที่พวกเขาอาจจะทำข้อตกลงทางธุรกิจด้วย หรือเป็นคนที่พวกเขาเชื่อว่ามีสายสัมพันธ์ที่จะส่งเสริมความสำเร็จซึ่งกันและกัน คนไม่ประสบความสำเร็จ ใช้เวลากับคนที่ให้ความสบายใจฉาบฉวยและไร้สาระ เช่น การรวมหัวกันบ่น จับกลุ่มนินทา และสวนเสเฮฮาตลอดเวลามากเกินกว่าคำว่าพักผ่อนหย่อนใจชั่วคราว ข้อ 10 คนประสบความสำเร็จ พวกเขามีนิสัยเชิงบวกที่มีประสิทธิภาพ นิสัยการนอนให้เพียงพอและตรงเวลา จะนำไปสู่ความสดชื่นของสมอง นิสัยการออกกำลังกายและการรับประทานอาหารที่ดี จะนำไปสู่สุขภาพและความแข็งแรงของร่างกาย นิสัยรักการอ่านหรือการเขียนบันทึกขอบคุณสิ่งดีในชีวิตนำไปสู่ความคิดเชิงบวกและมีพลังสร้างสรรค์ นิสัยแห่งความสำเร็จที่ดีนำไปสู่ความสำเร็จในระดับสูง ส่วนนิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนั้นจะตรงกันข้าม มักจะไม่ได้นำไปสู่อะไรที่เป็นทางบวกเลย อย่างที่กล่าวมาทั้งหมดมีความแตกต่างชัดเจน ระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ สำหรับตัวคุณเอง คุณมีหรือไม่มีอะไรบ้างใน 10 ข้อนี้ แล้วคุณต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ขอให้จดมันออกมาและเริ่มปรับปรุงทันที สิ่งที่คุณตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับคุณ คุณมุ่งมั่นที่จะก้าวหน้าระยะยาว หรือเอาเพียงแต่ความสะดวกสบายณนาทีนี้เท่านั้น คุณมีแผนสำหรับเวลาของคุณที่เพิ่มประสิทธิภาพของคุณ หรือคุณชอบที่จะปล่อยชีวิตของคุณไปตามบุญตามกรรมแต่เพียงอย่างเดียว คุณสามารถเลือกได้ ทางเลือกระหว่างความสำเร็จและความธรรมดาขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตามช่องและร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ และก็สวัสดีครับ